อ้าวมื้อนี้มื้อแรกข้าวเหนียวหอมมะลิ สีมาเรียบร้อยแล้วครับ หอมชุยเลย เราอยู่ทำการแช่ ประมาณจะครึ่งชั่วโมงเพราะว่ามันเป็นข้าวใหม่ อ่าเดี๋ยว สิหนึ่ง รีวิวว่า ความแซ่บความหอมสิเป็นจังไดแหน่ อ้าวเราทำการ เสีย ทดสอบ ลองหนึ่งเบิ่ง ข้าวใหม่บ่ต้องแช่ดนเนาะครับเนาะ อ่าใส่น้ำเรียบร้อยเราสิทำการแช่ไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงแล้วก็จะนำไปนึ่งครับ ลมหนาวตองนอนหน้ากินข้าวใหม่ หนึ่งข้าวหอมหนึ่งข้าวเหนียวหอมมะลิไว้ ใส่กับปิ่งปลาคอมันสั่นแล้วพี่น้องเอ้ย อ้าวตอนนี้ก็ได้เวลาหนึ่งข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหอมมะลิ สิว่าแทบแซ่บที่สุดแล้วครับเนี่ย ขาวจั๊วะ ผลเป็นประการใด โปรดติดตามอีกสักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวก็เห็นแล้วครับว่า ความหอมความนุ่มเป็นอย่างไร ของดีอยู่แล้วครับ เขาระดับพรีเมียมอยู่แล้วครับบ่ต้องห่วง หนึ่งอยู่หน้าเด้มื้อนี้ กินกับปิ้งปลา ปลาช่อนแดดเดียวมันกันนะ ข้าวเหนียวใหม่ๆเนี่ยคือสิแซ่บดีครับ เอาก่อนสิไปกินข้าวเหนียวหอมมะลิใหม่ๆหนึ่งสุกแล้วก็ พาชมบรรยากาศซะก่อนครับ เนี่ย เราได้เตรียมแปลงไว้เตรียมปลูกแตงโมแล้วครับ ไม่เกินวันที่สิบห้าธันวาเราเขาจะเริ่มปลูกนะครับเนาะ เบิ่งครับการเตรียมแปลงไว้ ได้เตรียมแปลงไว้ครับประมาณ หนึ่งไร่กับสองงาน ก็สิปลูกประมาณจักสองพันต้นนี่แหละ ปลูกแตงโมวิธีการก็คือ แบบสูบน้ำใส่เลยครับ แบบสูบน้ำใส่ร่องเลย เสร็จจากหน้าเขาเขาก็มาปลูกแตงโมกันนะครับเนาะ บรรยากาศที่ฟาร์มของเรา ให้ชมบรรยากาศซะก่อน นี่นะครับผู้ซอย กำลังย่างสำรวจ บริเวณรอบๆครับขณะนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที ของวันที่ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ปีหกหกนะครับ พอเฮ็ดนาแล้วขายข้าวแล้วเราก็มาปลูกแตงโมกันครับ นี่ก็คือแหล่งน้ำที่เราสิใช้ ในการเกษตร เนี่ยขนาดทางลงน้ำก็ยังไปปลูกของกินเลยครับเนี่ย ส่วนข้างทางนี่เราก็ปลูกเมลอนมาชิตะ กำลังงามตัวละครับคุณนะ มันนี้ให้เบิ่งแบบทุกอย่างเลยครับ อ่ามาท่านนี้ก็ชมบรรยากาศทุ่งนาซะก่อนครับ ก่อนเราสิไปกินข้าวหอมอ่าข้าวเหนียวหอมมะลิแบบหอมๆกัน ผ่านไปสิบนาที กำลังเม็ดใส นี่สักพักเข้ากับ ซิกเขาแล้ว นี่ครับโอ้ยหอมชุยๆเลย มันหอมมาก มัวแต่ถ่ายคลิปไลฟ์ไฟใหม่มัวบ่ได้กินซะละข้าวไหม้นั่น <laughs> ถ้าข้าวสุก ก็ใกล้เวลาแล้วล่ะ ส่วนปลาคอตัวใหญ่แดดเดียวกับมาถ่ายอยู่ จากหน่อยกับปิ้งแบบแซ่บๆ จำเจียวซื่อๆก็แซ่บเลย อันข้าวเหนียวหอมๆปลาใหม่มันๆนี่โอ้ยแน่นอนแน่นอนแน่นอน สิบนาทีผ่านไป ไวเหมือนโกหก กลับแล้วครับโอ้ยหอมหอมคัก ปกติเขาเฮานี่สมัยคุมื้อนี่ บ่ว่าสิซื้อมาจากโรงสีหรือไสก็แล้วแต่มันสิบ่ค่อยหอมเลยครับ แต่ข้าวเหนียวหอมมะลินี่โอ้ย นุ่มหอม ไม่ค่อยติดมือเพราะมีมันในตัวเม็ดใส มันวาว เหมาะกับการเฮ็ด บ่ว่าสิเฮ็ดข้าวหลาม หรือว่า ข้าวเหนียวทุเรียน หรือเฮ็ดขนมอื่นๆได้เบิดครับ ข้าวเหนียวมะม่วง โอ้ข้าวเหนียวหน้าปลายังเฮ็ดได้เบิดครับ มันหอมมาก เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องว่า นี่ตัวอย่างเด้เนี่ย คัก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  อยากกินของดีของแซ่บต้องข้าวเหนียวหอมมะลินี่แหละครับ อ้าวตอนนี้เรากำลังทำการทรายเข่าแล้วครับ นี่แหละ ทรายใส่ในวัสดุแบบนี้แหละครับเพราะว่ามันจึงระบายความร้อนได้ดี เนี่ยงามปานหยังหอม หอมชุยๆพุ่นนะ โอ้ยบ่มีการติดมือเห็นบ่แน่นอนบ่ อือหือหอมหอมหอม นี่ครับ มันจึงระบายความร้อนได้ดี นี่สุดยอดเลย โอ้หอมเป็นตะนายพี่น้องเลย หอมคักหอมคัก